วันนี้จะพาไปซื้อยาให้คุณคุณหมานะคะ โอ้โห อันนี้หกเดือนนะคะหกเม็ดนะคะ แพงมากเลยนะคะ ยาน้องแผงนี้นะคะสามพันกว่าบาทค่ะ
Hi, how are you?
Good, thank you. And yourself?
I'm not too bad, thank you.
Did you need a hand at all?
This one. <laughs>
Are you looking to get this one again?
Yeah, I'm after this one, and then I'm gonna go get the um, food for my dog. If you can get that ready, thank you.
No worries, I can. That's okay.
เราก็จะไปซื้ออาหารหมาให้คุณนะคะ ให้คุณหมานะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นกระดูกนะคะกระดูกแข็งมากแป๊กๆเนี่ยเขาชอบกันนะคะ คือเวลาเขากินกระดูกแบบนี้นะเขาก็จะไปทำขัดฟันเขาไปด้วยนะคะ โอ้โหหมาที่เมืองนอกนะคะ แพงมากเลยนะคะต้องดูแลเขาให้ดีนะคะ
Oh, sugar. Beep, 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 beep. Oh, hello. Cha, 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 cha. Hello. Hi. Hi.
น่าสงสารจังเลยค่ะเขารอให้คนไปรับไปอยู่ที่บ้านเขานะคะ
ต้องเอารถค่ะ
ตอนนี้เราจะไปดูอาหารหมากันนะคะ ไปดูว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
Super coat.
ดิฉันเจอนกไม่ได้นะคะ ต้องจอดเซฮายเขานะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เขาก็รอให้คนไปรับเขาไปที่บ้านด้วยนะคะ
Super coat Super coat Kelpie นี่ไง Kelpie Kelpie Super coat นี่แหละของอีวีเจ็ดสิบเก้า dry food fifteen โอ้ fifteen to eighteen
ได้แล้วค่ะ ราคาเขาเจ็ดสิบเก้า
อืม
เหรียญนะคะ เอา ยี่สิบสี่ บาทบ้านเราไปคูณก็นั่นแหละค่ะ